สวัสดีค่ะ นี่นะคะ จากที่เติมโคน เมื่อกี้นะคะ ตอนนี้สระเสร็จแล้ว โคนก็จะเป็นสีนี้ สีก็จะเข้มกว่านิดนึง แต่ว่าหลักๆแล้วสีมันไล่กันแบบนี้ก็โอเคนะคะ จะ ไม่ย้อมต่อแล้ว พอแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวรอบหน้าที่มันงอกขึ้นมาแล้วเราเติมโคนต่อไปใช่ไหม มันก็ จะ เสมอกับตรงนี้ แล้วก็ตรงที่งอกใหม่ก็จะเป็นสีนี้นะคะ อ่ะ มาดูข้างหลังกัน เห็นไหม เติมโคนเองง่ายมาก ไม่มีด่างนะคะ เห็นไหม เหมือนกันหมดเลย อ่า ให้ดูตรงข้างล่าง เห็นไหม อ่ะ ไหน โอเคมากค่ะ ฟอกง่ายๆ เติมโคนง่ายๆ ทำได้เองที่บ้านนะคะ แต่ว่า อ่า สำหรับการเลือกไฮโดรเจนเนี่ย ดูสภาพผมด้วยนะคะ ของปางเนี่ย คือปางเลือกที่ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ หกเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือผมต้องแข็งแรงมาก และผมเส้นใหญ่มาก ถึงใช้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ได้ ส่วน เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นผมที่แข็งแรง แต่ว่ามันไม่ได้หนามาก ส่วน หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับคนที่ผ่านเคมีมาบ่อย แล้วก็ผมค่อนข้างจะอ่อนแอเหมือนของปาง เพราะว่าโดนเคมีมาค่อนข้างที่จะหนักเนาะ ฟอกมาประมาณสามรอบ แล้วเติมโคนมาตลอด เติมมาตลอดนะคะ ปางเลยเลือกใช้ที่ หกเปอร์เซ็นต์ มันก็ มันก็สว่างอยู่นะ คือแบบสว่างมาก ถ้า สิบสองเปอร์เซ็นต์ มันคงสว่างกว่านี้ค่ะ แต่ว่าปางคิดว่า สิบหกเปอร์เซ็นต์ เอ้ย หกเปอร์เซ็นต์ ก็พอแล้วค่ะ ที่จะทำให้ ปางอะ ที่จะทำให้แบบ ผมมันยังอยู่กับเราได้ยาวนานขึ้นนะคะ โอเคค่ะ แล้วหลังจาก อ่าสระผมเสร็จแล้ว ล้างผมเสร็จแล้ว อย่าลืมบำรุงด้วยนะคะ ด้วย อ่า เคราตินนะคะ หรือว่าเป็นทรีทเมนท์ที่ลูกค้ามีอยู่ที่บ้านสามารถใช้ได้ หากลูกค้าไม่มีสามารถใช้ของแบรนด์เราได้นะคะ ก็คือมาร์คเคราติน มาร์คเคราตินของเส้นผมนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากด้วยนะคะ อ่ะ ขอโทษนะคะ อีกทีหนึ่ง พอดีเมื่อกี้ปางลืมแจ้งว่าปางใช้ชุดนี้ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ กับอันนี้เลย สำหรับคนที่เติมโคนนะคะ ชุดเดียวก็พอค่ะ แต่ว่าเมื่อวาน เออ เมื่อวานอะเมื่อกี้ปางใส่ประมาณสองชุด แล้วก็เหลือ เหลือเยอะมากเลย นี่นะคะ สองชุดก็พอค่ะ ขอบคุณนะคะ ฝากด้วยค่ะ ตอนนี้อ่ะลืมแจ้งโปรโมชั่น ตอนนี้ชุดเดียวอยู่ที่ หกสิบห้า บาทนะคะ สองชุดอยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ สำหรับคนที่ผมยาว ผมยาวเหมือนปางอะประมาณสองชุดครึ่ง ถ้าหนากว่าปางอะ ประมาณสามชุดเลย โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ